สวัสดีครับผมที่นัดมาวันนี้แล้วบอกให้เตรียมตังค์กันมาให้มาลงขันกันวันนี้เป็นวันคลั่งโดริโทสมาเตรียมตังค์กันมาพร้อมหรือยัง ฮะ อะไรอะไรอะไร1,000
อะไร
โอ้ดิ
เอ้าของพี่อ่ะ
นี่
ไหนของพี่เออ แล้วจะเอาของผมอะไรอีกอ่ะ
หมดแล้วเนี่ย
นี่ผมเก็บมาปีนึงนะเนี่ย
3 คน
โอเค3 คน 1 2 3อันนี้ของกูเดี๋ยวเก็บ กู3 คน 3,000 เดี๋ยวนี่มีแค่ 2,000 นี่
แล้วมึงเก็บไปทำไมล่ะ
มึงเก็บไปเมื่อกี้ไอ้
นี้
เนี่ย 1,000
ตา เออ
ก็เนี่ย 3,000
1,000 ก็เป็น
3,000 มา
3 1,000
ครบ
โอเค 1,000 รวมทั้งหมดก็จะมี 1,000 2,000 3,000 4,000 5,000 6,000 มันมีแค่ 5,000 มึงให้มายัง
ให้ไปแล้วไงก็3 คน 3,000
ของพี่อ่ะ
ของมึง
เออ
มึงยังไม่ออกอ่ะก็ของมึงอ่ะทีเนี้ย
มึงนับเก็บแต่ของพวกกูอะ
เออ
ของมึงไง
แต่กูหยิบออกมาแล้วนะ
หยิบมั่วปะเนี่ยไอ้ตา
เงินอยู่ที่มึงอะ
เออ
ไอ้เหี้ยมึงหยิบเงินอยู่คนเดียว
เอามา ไปซื้อได้ไหม
เดี๋ยวนี่มันยังไม่ครบขาด1,000
นี่ของไอ้เด
เออให้กล้องเก็บดีกว่าเออ
ของกู 1,000เป็น 2,000มาไอ้ยัดเอามา
เออ
1,000อ่ะมึงเอามา
ให้
ให้ไปแล้ว
ถ้าให้มันจะมีไหม
ให้ ตอนไหนวะ
โอ้เดี๋ยวโบ๊ะเลยให้ตอนไหน
ไม่มี
นี่ไม่มีก็ใส่มาเนี่ย 1,000 แบงค์500 1ใบแบงค์100 5ใบ
กูมีมา1,000กูไม่มีหรอกตังค์อ่ะ
ไม่มี
แอบหยิบไปเปล่า
หยิบหาอะไรล่ะ
เนี่ย
ก็เงินกูไงกระเป๋ากูก็พกเงินก็ปกติปะวะ
เออเขามี2,000
เท่าไหร่เท่าไหร่
ไอ้เหี้ย
เท่าไหร่อ่ะพกอยู่เท่าไหร่แล้วเศษอยู่เท่าไหร่
แล้วมันจะมายุ่งอะไรเงินคนอื่นเขาก็พกเงินปกติ
ไหน ขอดูหน่อย
เฮ้ย แจ้งความด้วย
ขอดูหน่อย
ไอ้เหี้ย
เนี่ย
เสียเวลาไอ้เหี้ย
อันเนี้ยมึงยังไม่ได้ให้
ให้เพื่อนไป1,000อีก1,000เอาให้เพื่อนไปเลยเออช่วยไปช่วย
อุ้ย
ให้มันยืมไป
ช่วย
ให้มันยืม
นะ ย้ายให้มันยืมไป
ช่วยให้ยืมไป
ไอ้ยืม
ให้ยืมไป
ให้มันยืมไปสงสารมัน
เอางี้เดี๋ยว อะไรถ่ายเสร็จอะไรเดี๋ยวไม่เป็นไรกูมีกล้องวงจรปิดเดี๋ยวกูไปเพดูได้เดี๋ยวค่อยเคลียร์
ใครเขาก็เห็นว่า
จับโจรได้แล้ว
กูก็เอาไป
โอ้โห
มีมึงเนี่ยไม่รู้ได้ยังไง
จบ มึงใส่อาศัยช่วงชุลมุนอ่ะโอเคครบแล้วมานะคนละพันเป็น
อ่า
6,000 นี่วันนี้เราจะจัดเต็มวันคลั่งโดริโทสเห็นไหมตอนเด็กๆมันจะมีแบบตอนเด็กๆไม่รู้มึงสองคนเกิดทันป่ะนี่สมัยยุคกูเวลากินขนมนี่ก็จะมีแบบซื้อขนมแล้วกินแล้วอร่อยด้วยมีแจกของรางวัลด้วยตอนนี้โดริโทสก็มีแจกของรางวัลด้วย
ไม่ทันนะพวกกู3 คนไม่ทัน
เหรอไม่ทันจริงๆโอ้โหเกิดมาพร้อมศิลปินอะไรที่ฟังอยู่นั้น
กูเด็กรุ่นหลัง อีเบิร์ดอีเบิร์ดอีเบิร์ด
สบายสบาย
ไม่มาเลย
อีเบิร์ดเล่นละครอยู่เลย
โอ้โหนี่เงิน 6,000 คนละพันนี่เดี๋ยวเราจะเอาไปซื้อโดริโทสเพราะว่าโดริโทส X Hard Rocker เขามีแจกรางวัลเยอะแยะมากมายเลย Play 5 แล้วก็มี iPad Pro 12.9 นิ้ว 256 กิกแล้วก็มี iPhone 12 Pro Max 128 กิกแล้วก็มี Samsung Galaxy S21 5G
มีบางแสนกาแล็กซี่ไหม
เฮ้ย
ซัมซุง
ต้องแส
เดี๋ยวค่อยไป
ต้องไป
อาบอบนวด
คิดถึงนะดิ
ช่วงนี้โควิด
ลูกชิ้นปลาหน้าข้างหน้าเขา
แล้วก็มี Xiaomi Monitor Gaming Curve
ผู้หญิงผู้หญิงผู้หญิง
34 นิ้ว ไม่ใช่เป็นชื่อแบรนด์ยี่ห้อไม่ได้มีแต่เพียงแค่เท่านี้มีของรางวัลสุดพิเศษจาก Hard Rocker
ควรใส่หน้ากากนะ
นี่ใส่หน้ากากแล้วก็ของสุดพิเศษนะจากพี่เอก Hard Rocker นี่ก็จะมี gaming chair แล้วก็มีตุ๊กตา Hard Rocker แล้วก็แก้วน้ำโดริโทส X Hard Rocker วันนี้เราก็เลยนี่เลยรวมตังค์คนละพันเดี๋ยวพวกเราช่วยกันนะ ออกไปซื้อโดริโทสนะที่เป็นโดริโทส X Hard Rocker หน้าซองเป็นลาย Hard Rocker เขาจะมีซอง 20 กับซอง 25 ได้ลุ้นรางวัลเงินทั้งคู่แต่วันนี้เราจะจัดเต็มเลยเราจับเอาซอง 25 เลยเพราะว่าได้ลุ้นรางวัลใหญ่นะเดี๋ยวไปช่วยกันซื้อเนี่ยออกไปตามละแวกนะซื้อกันมาให้หมด
แยกกันออกไปซื้อ
ใช่
แล้วมึงจะรวมเงินมาทำไม
เออ
เออมันทำไมวะ
รวมเช็คก่อนไงว่าเผื่อมีคนตุกติก
โอ้
อ่ะเอาคืนไป
คืออะไรวะ
ช่วยกันซื้อ
ก็เนี่ยอย่างเงี้ย เนี่ยเอาตังค์มายื่นให้ก็ได้ว่าเออเนี่ยเนี่ยมีตังค์1,000นะไม่ต้องมารวมก็ได้เนี่ยเออมันมีตังค์อ่ะเนี่ยมีตังค์1,000
โอเคไปแยกย้ายไปช่วยกันซื้อโดริโทสไปซื้อ
ไป
แยกย้าย
ทางนี้ ตังไปไม่ได้
เอ้า
ตังไปไม่ได้
ปกติ
เอ้า
เห็นละครแล้วก็เขาบอกให้แยกเขา
เออ เออแยกกัน
จัดไปก่อนละอะไร
เออ
ก็นะตามจำนวนเงินที่เราลงขันแล้วไปซื้อกันมาก็ครบสีแดง120สีเหลือง120รวมแล้วเป็น240ซอง ต่อไปเดี๋ยวเรามาแบ่งกันแล้วก็เปิดซองโดริโทสนะ X Hard Rocker คราวนี้ตอนแบ่งเฉลี่ยเนี่ยตามดวงแล้วนะซองของใครเนี่ยสมมติเนี่ยยกตัวอย่างเนี่ยซองเนี่ยอาจจะเป็น Play 5ก็ได้ซองเนี่ย อาจจะเป็น iPhone 12 ซึ่งโค้ดแต่ละอันที่อยู่ในซองเนี่ย
โอน
มันจะเป็นโค้ดที่ตามดวงเลยว่าซองนี้เป็น Play5 iPad iPhone Samsung Galaxy ของรางวัลต่างๆนี่มันตามดวงเลยอ่ะโอเคมาเดี๋ยวแบ่งง่ายๆเอาไปคนละ30ซองก่อน
30ก็สีแดง15สีเหลือง15
อ่ะใช่
โอเคไป
ช่วยกันหยิบไปคนละ
เดี๋ยวนับให้
หยิบไปเฉลี่ย
2 3
คนละ 15
Few moments later.
อ่ะโอเค แบ่งเรียบร้อยแล้วนะ คนละ30ซอง
อ่า
นะตามนี้ก็เหลือกล่องกลาง60ซองอาจจะเก็บไว้ก่อนอ่ะโอเคตามนี้ต่อจากนี้
60 ฟอง
ดวงใครดวงมันแล้วนะเว้ย เดี๋ยวเรามาแกะเฮ้ยของกู ย้ายไปนั่งตรงนู้นได้ไหม ไม่อยากใกล้แม่งเลย
เฮ้ย ไปนั่งคนเดียวไปพี่อะ
โคตรตัวนั่งข้างเลย
แม่งโคตรเด็กอ้วนขี้แกล้งเลย
ไปนั่งคนเดียวไป ไปนั่งคนเดียวพี่อะ
อันนี้แบ่งมา2ถาดเผื่อใครจะเทนะขนมนะแยกรสชาติอันนี้ไว้ใส่รสสีแดงนะ
อ่า
สไปซี่บาร์บีคิวอันนี้ไว้ใส่รสสีเหลืองนาโนชีส
มา
เดี๋ยวระหว่างแกะกินโดริโทสไปด้วยนะเดี๋ยว
อร่อย
เอาของกินมากินคู่กับโดริโทสนะเฮ้ยทีมงานคุณภาพ เอาของมาอยู่เพลินๆพวกเรา แกะไปด้วยกินไปด้วย นี่เอาโดริโทสมา กินกับส้มตำนี่แหละมีอันนี้ตำปูปลาร้าแล้วก็ตำไทยแล้วแต่คนชอบโอ้โห นี่ตำไทยกุ้งสด อันนี้ตำปูปลาร้าเอาโดริโทสมากินได้เลย แล้วก็ มาให้ครบเซตนี่เลยหรือจะเอาโดริโทสนี่ มากินกับลาบก็ได้ นะ เพื่อจะได้ลาบ ก็นี่เลยหรือจะเอาโดริโทสมาจิ้มกินกับน้ำจิ้มแจ่ว นะแกะไปกินไปเพลินๆรอลุ้นโชค
2,000 years later.
ครบยัง
ครบแล้วครบแล้ว
ครบแล้วเด
ครบเช็คเรียบร้อย
ครบเหมือนกัน
กูว่าครบแล้ว ไอ้เพื่อนครบได้ใช่
ครบแล้วครับ
ไหนอะ
ร้อย
ไอ้ยัดครบยัง
โอ้โห
แน่นอนครบแล้วแหละ
ครบแล้วมันครบกับเรามานานแล้ว
กูไปหยิบตรงกลางเพิ่มก็
โอ้โห
กูติดตาเหรอวะ ตอนเขาแกะไปกิน
ก็ค่อยๆแกะจะรีบไปไหนกินอีกแล้วเหรอ ในปากยังมีอยู่ชิ้นนึงเลย
มีฟัน
นึกว่าแผ่นโดริโทส
มันเยอะมันงั้น
ได้กันครบแล้วคนละ30 ซอง
เนี่ยในเนี้ย เขาชิงรางวัลใช่ไหม
ใช่
มีทั้ง Play5
อ่ะ
iPhone
อ่ะ
เต็มไปหมดเลยใช่ไหมเนี่ย ขายต่อพันหนึ่งเอาไหม
เอาไปเลยเอาไปเลยเล่นได้จบ
เหรอ
เชื่อกูดิ
คุ้มป่าวะ
คุ้มดิไอ้เหี้ยมันโง่
อันนึง
ไอ้เหี้ย
ก็หลุนรางวัลแล้วมึงพูดเองเปล่าเปล่าเปล่า
นี่กูมีตังค์กูซื้อแล้วเนี่ยดีนะกูไม่มีตังค์ซื้อดิไอ้เหี้ยมันโง่มันร้อนตังค์ตอนนี้มึงเชื่อกูดิ
500เลย
โอ้โหไอ้เหี้ย
ต่อไป ลุ้นรางวัลนะอยากจะได้ก็ไม่ลงทุน
เออซื้อเออแค่นั้นไอ้เหี้ย
เอา เอา
โอเค
เราไม่ต้องมายืมกูเล่นนะ P5
จับมือเดี๋ยวตามนี้
ตามนี้1,000กูเอาให้
โอเค เดี๋ยวกูไปซื้อเซเว่นใหม่
เอา
แล้วกูได้ขนมด้วย
จ่ายมาด้วยนะมึง
ช่วงนี้กูยิ่งนอนน้อยๆยิ่งโง่ๆอยู่เลย
นี่กูซื้อคืน
500ซื้อไปไอ้ยัด
แต่มึงขาย
กูซื้อ 800
เออ
โอ้ยกูก็ขาดทุน200ดิ
อ๋อมันก็ขาดทุนดิ
อ้าว อันนั้นกูก็ไม่เอา
เออ
กูก็ไม่ซื้อ
เออ
ไงล่ะ
ไอ้เหี้ย
อ่ะ800ก็ได้อ่ะ
เอาตังค์จ่ายไปเรื่องเลยจบ
เออ อะไรวะ
same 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 นานจังวะเงิน200อ่ะแล้วไม่เป็นไรเงินไม่ต้องเงินไม่ต้อง
ไม่เอาแล้วเหรอ
เอาสิก็มึงค้างกู200 200ใช่ไหม
ใช่
อันนี้ซองละ25กูได้กี่ซองวะ50 100
8 ซอง อ้าวเป็น 200
โอเค 200
โอเคจบ
เอ้า
ก็มึงค้างกู200มึงไม่มีเงินมึงก็ต้องจ่ายเป็นของก็200คุ้มกว่าตังค์อีกลุ้นเนี่ยมึงเผลอใน8ซองนี้ได้โฟนมาครึ่งนึงนี่กูรวยเลยบอกเลยต่อเลยเพื่อน
เออลุยไปต่อถูกแล้ว
หรือจะ200มาจะคืนซองไป
เออ
กูยังไงก็ได้เพราะกูได้อยู่แล้วทุกทาง
แกะกันครบแล้วนะ
ครบครับ
นี่แต่ยังมีนี่โดริโทสที่เป็นกองกลาง
กองกลาง
มีทั้งหมด60 ซองเอางี้เดี๋ยวมาลุ้นจับฉลากวัดดวงเลยคนเดียวได้ไปเลยทั้งกอง60 ซองทีมงานคุณภาพเอาฉลากมา นี่1 2 5 6 7
ทำไมมี7อ่ะ
6มี6คนฉลากมี7
ทีมงานคุณภาพ ทีมงานคุณภาพ
มีชื่อผมด้วย อยากลุ้นด้วย
แล้วมึงได้ออกตังค์ซื้อกับเขาป่ะ
เออ
โคตรเหี้ยเลย
โอ้ยจัด
โอเคกูให้มึงเล่นด้วยก็ได้ มา
มา
เดี๋ยวจับฉลากชื่อทั้ง7เราคนและไอ้เหี้ยนั่นด้วย
เออเหี้ย6 รุม 1นะ
ใส่ไป เดี๋ยวจับชื่อออกทีละคนชื่อแรก เป็นชื่อใครคนนั้นหมดสิทธิ์
ตา
60 เฮ้ย
ตา ตา
ยัดยัด
ตา ตา
ยัด
ตา
ยัดยัด
ตา
ไอ้เป๊ะ
สนหน้า
จับคนต่อไปออกเป็น
พี่ยัดยัด
ตา
ยัดยัดยัด
ตา ตา ตา
เป็น
ตา
ไอ้ต้าดีแล้ว
ตา
ยัด
ตา
ยัดยัดยัด
ตา ตา
คนต่อไป4คนสุดท้าย
เอาละวะ
มา
ยัดยัดยัด
เป็น ยัด
ตา
ยัด
ตา
ยัด
ยัด
ตา
เฮ้ย
กล้อง
ออกชื่อออก
อ้า
3คนสุดท้าย
ว
ต้ายัดไต จับชื่อออกอีกคนหนึ่ง เป็น
ตา
ยัด
ตา
ยัด
ตา
ยัดยัดไตยัดไตยัด
ตา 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 ตา
อ่ะผมขายฉลาก
ทิ้ง
200ขายเลยขายทิ้งเลย
เอาโอ้ยเหี้ย
กูจ่ายเลย60 ซองรออะไรอะไรอย่างเงี้ย ซื้อเลย
เราเล่น
60 ซองกูซื้อฟับเลยจ้ะ
อ่ะ เหลือ2คนสุดท้ายนะเดี๋ยวคราวนี้จับผู้โชคดีได้โดริโทส60 ซองเลยเป็นชื่อใครคนนั้นรับไปเลย60 ซองเอาไปลุ้นรางวัล
ยัดยัดยัด
เป็นชื่อใคร
ยัด ยัดยัด ยัด
ตายแล้ว
ยัด
ยัดยัด
ยัด เฮ้
ไอ้เหี้ยดวงก็ดีตังค์ก็ได้
โอ้แถมกินอิ่ม
ไหนๆมันก็เหลือเว้ยช่วยขนมาแล้วช่วยแกะเดี๋ยวให้คนละซองไป อาจารย์
คนละทอง
คนละซอง
ไอ้เหี้ยคนละทอง โคตรใจดำเลย
โอ้ใจ
ให้คนละซอง้
โอ ไอ้เหี้ยหลายคนเป็นร้อยเลยนะเว้ย
โอ้โห
โอ้โห
Few moments later.
มาพวกเรา ปล่อยมันแกะไป จริงๆคนได้เยอะมันอาจจะไม่ได้รางวัลก็ได้
เออ
นี่มันไอคนนี่ได้น้อยๆมันอาจจะได้รางวัลก็ได้เว้ยเฮ้ยเดี๋ยวมาเอารางวัลดีกว่าต่อไปนี่ทำตามกูเอาโทรศัพท์ขึ้นมาทุกคน เดี๋ยวสแกน QR code หน้าซองแล้วก็กรอกรหัสในซอง
สแกน QR code เนี่ยเหรอ
เพื่อไปลุ้นโชค
ทำตามพี่ใช่ปะ
ใช่ก็เอาโทรศัพท์มาสแกน QR code นะหรือจะแอดไปก็ได้ที่
เนี่ย
Line Official @DoritosThailand นี่
ไอ้กล้องสแกนยังสแกนแล้วนี่ไงนี่ไงไปที่ไลน์แล้ว
สแกนนี่ สแกน QR code เสร็จนี่เด้งมาปุ๊บกดเข้าอันนี้
อ่า
ดูปุ๊บนี่เด้งมาแล้ว
เออ
กดเพิ่มเพื่อน
นี่ไง
เสร็จแล้วนี่แล้วก็เข้าไปที่หน้าแชท
หน้าแชท
เสร็จแล้วก็กดส่งรหัส กดส่งรหัส
แต่ว่าส่งยังไงวะ
อ่า
นี่ไงเพื่อนแล้วก็ไป
นี่ อนุญาต
ปุ๊บแล้วก็กดส่งรหัสจะเด้ง
เสร็จแล้วใส่ชื่อกดลงทะเบียนยอมรับทั้งสองช่องกด
ยอมรับทั้งสองช่องเลยใช่ไหม
ใช่แล้วก็กดลงทะเบียนเสร็จกดยืนยัน
อ๋อ แล้วก็กดลงทะเบียน
แล้วก็กดยินยอมพอมาหน้านี้เห็นนะก็กดกรอกรหัส10หลัก
เออ
ก็ดูเลข
อ๋อ
ก็ดูนี่เลขจากใน
ใน
อ๋อ
ซองโดริโทส
โอเค 5 5
เสร็จแล้วก็ กดเช็ครหัสปึ๊บพอเช็ครหัสเสร็จปุ๊บนี่ก็ลุ้นโชคชั้นที่1นะสำหรับซอง25 บาทก็ลุ้นได้โชคชั้นที่1และโชคชั้นที่2โชคชั้นที่1นี่ก็จะเป็นนี่ iPad iPhone Samsung Galaxy Play 5 Xiaomi Monitor Gaming Curve แล้วก็ Gaming Gear โชคชั้นที่2ก็จะเป็นของสุดพิเศษจาก Heartrocker อันนี้เดี๋ยวเลือกเลยว่าเราอยากได้อันไหนเรามี30ซองเราก็กระจายไปอันนี้เดี๋ยวเลือก Play 5ปั๊บพอเลือก Play 5เสร็จปุ๊บนี่ก็กดส่งรหัส นี่แล้วก็กดอีกทีนึงกดส่งรหัส
ส่งอีกครั้งนึง
ลุ้นเพิ่ม
อ่า ก็ใส่ซองใหม่
ก็ถือว่าส่งไปแล้วเมื่อกี้1ซอง
อ่า
ที่สำคัญอย่าลืมทุกคนเก็บซองไว้เป็นหลักฐานด้วย
ซอง โอเค
เวลาได้รางวัลเราก็นำซองที่มีรหัส เอาไว้เป็นการยืนยันแล้วก็กรอกไปเรื่อยๆเนี่ยจนครบ
อ๋อ
30ซองก็ได้ลุ้น30 สิทธิ์ โดริโทส X Heartrocker กับการร่วมมือกันที่ชาวร้อนในและเกมเมอร์ทุกคนไม่ควรพลาดกับ 2 รสชาติอย่าง Spicy Barbecue
ของกู
ก็ยืมมาโชว์ให้ดูเป็นตัวอย่าง
กรอบอร่อย
และ นาโนชีสกรอบอร่อยเต็มพิกัด
ของกู
ยืมมาโชว์เป็นตัวอย่างเฉยๆแก่แล้วคืนด้วย เล่นเกมดู stream กินขนมไปพร้อมๆกัน
ของกู
ไม่ใช่ไม่เกี่ยว บอกเลยว่าเยี่ยมแน่นอนครับแถมตอนนี้โดริโทสมีกิจกรรมลุ้นรับของรางวัลที่บอกเลยถูกใจชาวเราอย่างแน่นอนเพียงเปิดซองขนมข้างในซองจะพบรหัสตัวเลข10หลักนำโค้ดมาลงทะเบียนใน LINE Official ที่ @DoritosThailand และเลือกลุ้นของรางวัลที่ต้องการสำหรับซอง 20 บาทจะลุ้น gadget gaming มากมายและซอง 25 บาทจะสามารถลุ้นรางวัล ทั้ง gadget และไอเทมพิเศษจาก Hard Rocker จับรางวัลผู้โชคดีทั้งหมด 4 รอบ ในวันที่ 15 ตุลาคม 15 พฤศจิกายน 15 ธันวาคม และ 25 ธันวาคม 2564 ประกาศรางวัลทั้งหมด 4 รอบ ในวันที่ 20 ตุลาคม 20 พฤศจิกายน 20 ธันวาคม และ 30 ธันวาคม 2564 นี้ อย่าลืมเก็บซองโดริโทสไว้เป็นหลักฐานในการรับรางวัล สามารถหาซื้อได้ที่ร้านสะดวกซื้อทั่วไป หรือสั่งออนไลน์ที่ Lazada เลยครับผม ติดตามรายละเอียดเพิ่มเติมที่แฟนเพจ Facebook Doritos Thailand และ Line Official @DoritosThailand ได้เลยครับผม ยืมเฉยๆเอามาโชว์
นี่โซเชียลดูเลยครับ นี่เขาเอาขนมผมไป ทางโซเชียลดูเลยทางโซเชียลดูเลยนะเป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะ กำลังใจให้ผมด้วยนะ
แชร์เลยบอกแชร์เลย
เป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะแชร์ส่งต่อไปนะ
แชร์ อ๋อ
ใครไม่รู้เลยมาหยิบของผมไป
ดันหน่อย
ยืมแค่ยืมครับ
เป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะเป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะ
ดูเยอะ
ยังครับยังไม่ได้อาบน้ำยังไม่ได้อาบน้ำ